ในคลิปนี้จะพาทุกคนไปดูวิธีการรับมงกุฎดวงดาวกันนะครับ จะเป็น Limited Item ที่มีชื่อว่า Red Radioactive Star Cyber Sigil Crown ครับทุกคน และไอเทมชิ้นนี้นะครับจะมาจาก map Vibe Hugs นั่นเอง ขั้นตอนทำไม่ยากนะครับทุกคนไปดูกันเลย และใน map นี้จะมีการเปลี่ยนแปลงแผนที่เล็กน้อยนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยให้เพื่อนๆมองหาบันไดวนก่อนนะครับทุกคน แล้วเราก็เดินขึ้นบันไดวนไปได้เลยครับ ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ และใกล้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยเดินทะลุห้องนี้ไปได้เลยนะครับ เราจะมาพบกับโซนที่ทุกคนเนี่ยจะมายืนรอรับไอเทมกัน และวิธีการรับไอเทมชิ้นนี้ไม่ยากเลยนะครับ เพียงแค่ทุกคนเนี่ยอยู่ใน map นี้เป็นเวลา สามร้อย นาที หรือประมาณ ห้า ชั่วโมงนะครับ เราก็สามารถรับไอเทมชิ้นนี้ได้เลย และมงกุฎตัวนี้นะครับ ตอนนี้จะเหลืออยู่ประมาณ สามพัน กว่าชิ้นนะทุกคน มารอรับไอเทมเนี้ยไม่เหงาแน่นอนครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆเนี่ยมารอกันอยู่เยอะมากเลย และการเข้าหรือออก map นะครับจำนวนเวลาเนี่ยก็จะนับต่อเนื่องเลย ซึ่งเราสามารถดูเวลาล่าสุดได้จากตรงนี้เลยนะครับทุกคน จะมีอัปเดตว่าตอนนี้เราอยู่ใน map เป็นเวลากี่นาทีแล้วครับ ถ้าใครได้รับไอเทมเรียบร้อยแล้วอย่าลืมมาอัปเดตใต้คอมเมนต์กันนะครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับทุกคน บ๊ายบายนะครับ